สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะกินไปคุยไป เราจะมาเล่าเกี่ยวกับหอในอ่ะเริ่มเลย หอในเนี่ยจะมีอยู่กี่หอนะ
1 2 4 5
มี5หอ พุทธซ้อพุทธตา ชวนชม จำปี จำปา หอที่ซ่อมอยู่ก็คือจำปี หอพุทธตาเป็นหอชาย
แต่ก่อนเป็นหอผู้หญิง
เขา renovate ใหม่กลายเป็นหอชาย ก็พุทธซ้อนเนี่ยจะเป็นหอหญิง หอชวนชม เป็นหอสหะ มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ผู้หญิง
เขาจะแบ่งชั้นนะ
ก็จะผู้ชายชั้นบนผู้หญิงอยู่ชั้นล่างๆไม่รู้อ่ะ
แบ่งห้องนะ
โอ้ my god เปลี่ยน location แล้วนะคะ เพราะเมื่อกี้เสียงดังมาก
ใช่
อ่ะ เราพูดถึงหอในมีทั้งหมด 5 ตึกตา
ห้าตึก
renovate ใหม่
เปลี่ยนจากหอรายเทอมเป็นรายเดือนน่าจะเดือนละ1,300ไม่รวมค่าน้ำไฟอืม
พูดถึงชวนชม
ช่วงกี่ชั้นน่าจำไม่ได้
ไม่รู้ <laughs> ก็ขออภัยด้วยสำหรับข้อมูลที่แบบไม่ได้มี เราไม่ได้เตรียมตัว เป็นการรีวิวแบบสดๆ
สด
อ๋อชวนชมเนี่ยเดือนละ 3,500 ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ อ่ะ พุทธซ้อน หอหญิงล้วน
เทอมละ5,500น้ำไฟฟรี
ดีมาก <laughs> จำปี
เป็นหอฝาแฝดพุทธซ้อนเนี่ยแหละคือลักษณะเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าเป็นหอชายตอนนี้กำลังปรับปรุงซ่อมแซมอยู่น่าจะเสร็จเดือนธันวาปีหน้า
ปีหน้า จำปาก็เป็นหอชายเหมือนกัน มีพุทธซ้อนจำปาที่เป็นราเทอมราคาเท่ากันไหม
ไม่แน่ใจ
ก็ไม่รู้อีกแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูพุทธซ้อนพร้อมแล้วไปกันเลย เย้ ตรงนี้ก็จะมีลิฟต์อยู่3ตัวนะคะ จะมีอยู่2ฝั่ง ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งละประมาณ10ห้อง เปิดเข้าห้องมาก็จะเจอตรงนี้เป็นชั้นวางของของแต่ละเตียง ส่วนมากก็จะใส่รองเท้า แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์อาบน้ำอะไรพวกนี้ เข้ามาในห้องนะคะ ก็จะมีอยู่4เตียง นี่คือเตียง A เตียง B เตียง C เตียง D วันนี้คือโชคดีรูเมทไม่อยู่นะคะ เอามาดูที่เตียงเรากันละกัน เพราะว่า มันก็ควรจะต้องโชว์เตียงตัวเองใช่ไหม แต่ละเตียงเนี่ยก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างแหละ พอดีสำหรับ1คนขยับตัวไปไหนมาไหนได้ มีตู้เสื้อผ้า โต๊ะอ่านหนังสือ เตียงนอน เขาเรียกอันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นลูกฟูกเหรอ ก็โอเคอะผ้าปูที่นอน ผ้าห่ม หมอน พัดลม ต้องเอามาเอง อันนี้คือแบบรกมาก ซึ่งปกติรกกว่านี้ <laughs> วันนี้คือเก็บแล้ว ลองเทียบกับเตียงเมทดูแล้วคือ โอ้โห ต่างกันยังกับ คราวนี้มาดูข้างหลังห้องกันบ้าง ตัวนี้จะเป็นที่ตากผ้า อาจจะมีราวเสริมมาตรงนี้ก็ได้ ถ้าที่ตากผ้าไม่พอ มองออกไปข้างนอก ข้างล่างก็จะเห็น ประมาณนี้ วิวตอนกลางคืนสวยมาก คราวนี้เราจะพามาดูในส่วนของห้องน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นเครื่องซักผ้านะ แต่ละชั้นเนี่ยจะมีอยู่1เครื่อง ก็จะมี ตะกร้านี่แบบมาวางเต็มไปหมดเลย ก็จะแบบมีการต่อคิวกัน อันนี้คือสภาพห้องน้ำโดยรวม ห้องอาบน้ำจะมีทั้งหมด 7 ห้อง ประตูมันไม่ใช่ประตูแบบธรรมดานะ มันเป็นผ้าม่านปิดเปิดแค่นี้ อ๋อ ถามว่าเห็นข้างในไหม มันก็จะเป็นแบบมัวๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครแบบแอบมาเปิดตอนระหว่างเราอาบน้ำหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือเหมือนทุกคนก็รู้ว่ามีคนอยู่ในห้องน้ำ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ซักผ้านะคะ เราก็เอากะละมังมาเอง คราวนี้ตรงนี้จะเป็นห้องส้วม ห้องส้วมจะมีห้องที่เป็นแบบนั่งแบบนี้2ห้อง แล้วก็เป็นแบบนั่งยองๆแบบนี้ ฝั่งนี้เป็นที่ซักผ้าด้วย ส่วนมากเราจะล้างจานตรงนี้ อันแรกที่อ่างแรก อันนี้จะเป็นที่ล้างหน้านะคะ ห้องน้ำเนี่ยจะมีแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาด ทุกวัน บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นที่ส่วนรวม ตรงนี้จะมีโต๊ะรีดผ้า ตรงนี้เป็นที่ตากผ้า ซึ่งถ้าหลังห้องใครที่ตากผ้าเต็มก็มาตากตรงนี้ได้ เราจะพาไปดูโรงอาหารว่าเป็นยังไง มีทั้งหมด 8 ร้าน ร้านนี้จะเป็นร้านน้ำ ร้าน2จะขายก๋วยเตี๋ยว เป็นประเภทเส้นแล้วก็มีข้าวด้วยนิดหน่อย ร้าน3เป็น ข้าวราดแกง ข้าวมันไก่ ก็มีข้าวขาหมูเพิ่มเข้ามาด้วย ร้าน4ร้าน5 6ร้าน7จะเป็นข้าวราดแกง อันนี้คือกับข้าวราดแกง ก็ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างน่ากิน ร้าน8มีของหวานแล้วก็ผลไม้แล้วก็น้ำจะเป็นประมาณนี้ กับข้าว2อย่างจะราคา25 บาท รสชาติก็จะ พอใช้ได้ ก็ถือว่าราคาถูกแหละสำหรับที่หอเนาะ ข้างหน้าโรงอาหารจะมีตู้ ATM แล้วก็เป็นสหกรณ์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง ที่จุฬาเนี่ยจะมีโครงการไอ้นี่ Zero Waste ก็คือเซเว่นสหกรณ์จะไม่แจกถุงพลาสติก เพราะฉะนั้นใครซื้อของที่สหกรณ์ก็ต้อง เอาถุงพลาสติกมาเอง หรือว่าถือขึ้นไปได้เลย มาดูกันว่าที่หอมีร้านอะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็นร้านซักอบรีดนะคะ คาเฟ่ แต่วันนี้ร้านปิด ร้านถ่ายเอกสาร ตรงนี้เป็นห้องซักผ้า อีกที่หนึ่งที่ทุกคนสามารถมาใช้ได้
อืม
เดี๋ยวพูดเกี่ยวกับหอพุทธซ้อนแล้วกัน หอพุทธซ้อนเนี่ย ก่อนที่เราจะเข้าเราจะต้องสแกนนิ้วมือ แล้วก็วางบัตร
ใช่ อืม
บุคคลภายนอกจะเข้าไปไม่ได้
อ่า
พ่อแม่พี่น้องอะไรก็เข้าไปไม่ได้ นอกจากว่ามันจะมีพักแขก
คนที่เข้ามาพักอาจจะต้องมีเหมือน
เป็นญาติกับนิสิต
เป็นญาติกับนิสิตหรือว่าเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้นิสิตทำเรื่อง3 วันก่อนจะ เข้าได้
มีพักรายวันด้วย
ใช่พักรายวันก็ถ้าเป็นพุทธซ้อนก็จะวันละ60 บาทคืนละ60 บาทใช่ชวนชมจะ100
ที่เป็นพักรายวัน
700 800เนี่ยแหละ
ตึกทุกตึกยกเว้นชวนชมจะเป็นพัดลม
ไม่ใช่พัดลมที่ติดอยู่บนเพดานนะคะ
มี
เรายกพัดลมมาเองค่ะ
พัดลม ใช้ของเราเองค่ะ พูดถึงว่าเราพอเข้ามาอยู่ในหอในแล้วเนี่ยต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะให้อยู่ต่อจ่ายเงินเฉยๆแล้วอยู่ต่อไม่ได้นะคะ
อ่า
เราจะต้องมีการทำกิจกรรม กิจกรรมที่ทำมันก็ไม่ได้เยอะมากไม่ได้แบบกระทบการเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วปีเขาก็จะคัดเลือกนิสิตที่จะได้อยู่ต่อ ก็นอกจากการทำกิจกรรมแล้ว
ค่ะ
มันก็จะมีการตรวจ
5 สอ
เทอมละ1ครั้ง ทุกคนก็จะจัดทำความสะอาดห้อง
ครั้งเดียว <laughs> ในรอบเทอม
ใช่ เป็นข้อดีของการอยู่หอในถูก
เรามีสังคมใหม่ค่ะ เราได้เพื่อนใหม่นะ จะมีเมทจะใช้วิธีการสุ่มเมทปีแรกที่แบบเข้ามาปีแรกคือการสุ่มหมดเลย
ใช่
ขึ้นปี2แล้วเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนเตียงได้ เปลี่ยนห้องได้ ย้ายไปอยู่กับเพื่อนได้ ซึ่งจะต้องแข่งขันกันอีกแล้ว
ใช่ จุฬามีเล็กวอลแล้วก็จะมี ICU Wall อีกครั้งหนึ่ง
นี่ไง
แล้วก็แบบมันอยู่ใกล้
สะดวกไปทุกที่ของจุฬาค่ะ
สะดวกมากใช่
ปลอดภัยด้วย หอหญิงจะมีการกำหนดเวลา เมื่อก่อนนี้จะให้กลับได้ไม่เกิน4 ทุ่มไม่ใช่ว่าไม่ให้กลับหลังจาก4 ทุ่มนะไม่ใช่นะเกิด4 ทุ่มไปแล้วจะให้นิสิตเขียนชื่อ
ถ้าเรากลับดึกบ่อยๆอย่างเงี้ยก็จะโดนตัดคะแนน
ดึกบ่อยๆแต่ตอนนี้ไม่ใช่4 ทุ่มแล้วนะ เปลี่ยนเป็น5 ทุ่มแล้วค่ะ
เย้ ช่วงสอบไม่คิดคะแนน หลัง4ทุ่มก็ยังมีการลงชื่อ หมดแล้ว โอเค สำหรับการรีวิว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ
<laughs>
แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้
อืม
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สุดท้ายนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ